เด่นบนครับผมครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเดินดีนะฮะ เดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดรวดนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ เด่นบนสูตรที่1งวดที่ผ่านมาออก5 9 3เลข9เข้าที่ หลัก10นะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ สูตรก็ไม่ยากครับผมครับสูตรง่ายๆนะฮะ สูตรเราใช้ หลักร้อยบน บวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ เพิ่งใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผม หลักร้อยบนก็คือเลข5บวกด้วย10ล่างกับหน่วยล่างนะฮะ10ล่าง4 2 5บวก4เป็น9อุ้ย5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11นะฮะ11บวก5ได้6นะครับ6บวก2เท่ากับ8นะครับ สูตรจะเดินต่อไหมก็ต้องมารอ ดูกันนะครับผมครับ ถ้าจะว่าไปแล้วนี่ ตัวนี้ก็น่าจับตาดูนะครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้ผมไล่ดูสถิติของเขานะครับ3มา2งวด3งวด6มา2งวดแล้วก็ เปลี่ยนไปนะฮะ8มา2งวด6มา2งวดนะฮะ9มา2งวด นี่3โผล่มานะครับ3นี่6กับ3น่าจับตาดูนะครับ6เขามา2งวดนะฮะ6จะมาอีกไหมนะครับ6กับ3นะครับจะมาตัวหนึ่งไหม ครับผม ก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิง ครับผมครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม